สวัสดีเจ้าวันนี้ปะกันแหมเช่นเคย มีเมนูเด็ดมานำเสนอ นั่นก็คือผัดมาม่าหอยลายเจ้า เราไปดูว่ามีส่วนประกอบอะไรอย่างพ่องปะไปดูกัน อันนี้คือเส้นมาม่าที่เราแจ่ไว้แล้ว
วิธีทำเส้นมาม่าบ่หื้อขาดออกจากกัน เหนียวนุ่มอยู่เหมือนเดิมเจ้า หื้อเอาไปแจ้น้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนผัดเน้อเจ้า
พริกหอมและกระผงมาม่า อันนี้ซอสผัก นี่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 นะเอของเฮาหอยลายกระป๋อง ผักกาดขาว โหระพา วันนี้เฮาก็จะมาใส่ลูกชิ้นตัว ป่าเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย อันดับแรกเหยาะน้ำมันลงไปเลย ตอนนี้น้ำมันก็ฮ้อนละเฮาก็จะใส่พริกและก็กระเทียมลงไป ระวังระวังไว้เด้อเดี๋ยวมันอาจจะเด้นใส่ เจียวจนมันเหลืองหอม เฮาก็จะใส่หอยลายลงไปผัดเลย หอมสอบพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลูกจี้ลงไป หลังจากนั้นใส่ผักกาดขาว มือเลยกะ ใส่ลงไป โกนโกนคือผักมันหยอบสักหน่อยเราก็จะใช้เส้น หยอบแล้ว ใส่เส้นลงไป ใส่หมดเลยพ่อแม่พี่น้อง ต้องใจสลิมสองอันมันก็แบบแป้ หลังจากนั้นใส่ซอสผัก ใส่ลงไป อย่างคือพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นใส่หัวละพาลงไป จางอะไรอย่างน้อยพ่อแม่พี่น้องอ๋อ บดีลืมพริกน้ำมา เอาก้อนกันนี่ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็จะมาลองจิ้มว่ามันจัดจ้านขนาดไหน มา มาลองจิ้ม เอาจากลูกจิ๊นก่อน ฮ้อนบ่แม่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม กิ๋น อืม ลำขนาด อย่าลืมเอาไปทำกั๋นเน่อ เมนูง่ายๆ ผัดมาม่าหอยลาย ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับวันนี้น้องตังขอตั๋วลาไปก่อนเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย